จากสี่พี่น้องผู้รักชาติและรักเสียงดนตรี วันนี้พวกเขาคือค้อนที่พร้อมจะทุบทำลายความอยุติธรรม และสร้างสรรค์สังคมที่ดีในนามแฮมเมอร์ 30 ปีบนเส้นทางแห่งเสียงเพลงเพื่อชีวิต ทุกย่างก้าวแห่งประสบการณ์ จะถูกถ่ายทอดในคอนเสิร์ตแฮมเมอร์ 30 ปี แผ่นดินนี้คือไทย พบกับศิลปินรับเชิญ กิจกรรมการกุศลเพื่อสังคม และพิเศษสุดกับของที่ระลึกแฮมเมอร์ 30 ปี มีครั้งเดียว เสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก บัตรราคา 300 บาท มีจำหน่ายที่ ASTV อาคารบ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธิร่วมพัฒนาภาคใต้ สอบถามรายละเอียดโทร 026294433 และ 026293949 ต่อ 3033